ตอนที่ดู Hayate ทุกครั้งน่ะเปิดไฟให้สว่างแล้วก็นั่งให้ห่างๆทีวีนะครับ
รู้ไหม
อืม
และนี่คือของขวัญสำหรับเด็กม.ปลายทั่วไปอายาสกิ Hayate นั้นได้รับความอบอุ่นจากพ่อแม่ด้วยการไหว้วานให้กลุ่มคนแสนดีมารับเขาไปอุปการะด้วยความยินดี แต่ที่รอเขาอยู่คือการพบพานแห่งโชคชะตา
ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม แต่นายก็ช่วยฉันเอาไว้
เจ้าพวกคนชั่วคืนเด็กคนนั้นมาซะดีๆโอ้โห
นี่นะเล่นซะเย้ย
ฉันจะให้หมอนี่เป็นพ่อบ้านคนใหม่ของซันเซนอิงนากิคนนี้
พ่อบ้านพวกเขาคือผู้รับใช้ พ่อบ้านพวกเขาคือผู้อุทิศตน พ่อบ้านพวกเขาคือผู้พิทักษ์ซึ่งดูแลการใช้ชีวิตของผู้เป็นนาย ถูกแล้วนี่คือสุดยอดเรื่องราวบูล้างผลาญของเด็กหนุ่มที่เอาชีวิตเข้าแลกเพื่อสาวน้อยผู้หนึ่งนั่นเอง
ฉันจะให้เป็นพ่อบ้านคนใหม่ของซันเซนอิงนากิคนนี้
แล้วจะพูดซ้ำทำไมล่ะคะ
Hayate พ่อบ้านประจันบาน
ตอนคฤหาสน์ของซันเซนอิงนากิและการเดินทางครั้งใหม่ อ๋อ อ้าวที่นี่มัน
ดีแล้วแน่เหรอ
อ๋อ
ชีวิตของเธอน่ะมาจบตรงนี้มันดีแล้วเหรอ
อย่าอย่าสิครับคุณซันต้าแล้วก็พูดอย่างกับผมตายแล้วอย่างนั้นน่ะ
ตายแล้วนะสิ
เอ๋
ร่างของเธอน่ะโชคเลือดซะจนเอามาแพร่ภาพไม่ได้เชียวละ
งั้นเหรอครับ แต่ว่าถ้าอย่างนั้นก็ดีแล้วล่ะครับ เพราะยังไงก็ไม่มีครอบครัวคอยห่วงหาแถมบ้านที่จะกลับก็ไม่มี
โอ้
โอ้
เป็นโจรลักพาตัวแท้ๆแต่วางมาเป็นฮีโร่ในละครน้ำเน่าเหรอ
เยอะ
แล้วถึงจะเป็นจินตนาการแต่คราวก่อนฉันโดนชกด้วยนี่นา
เยอะ
อย่าเพิ่งลืมซะสิต่อให้เธอยังไม่ลงมือแต่ก็ถือว่าสิ่งที่เธอทำมันเพียงพอที่จะเป็นอาชญากรรมเชียวละ
ขอโทษครับขอโทษครับผมสำนึกผิดแล้วขอโทษนะครับขอโทษนะครับ เออ อ้าวที่นี่มัน หรูหราขนาดเนี้ยไม่มีทางอยู่บนโลกนี้แน่ๆเลยเออ งั้นก็แปลว่าที่นี่คือสวรรค์สิเนี่ยสำหรับเราผู้น่าสมเพชแล้วคงจะใช่ต้องเป็นภาพมายาหลังความตายที่ถูกสร้างขึ้นมาจากจิตใต้สำนึกแน่เลยขอบคุณนะครับคุณซานต้าผมจะขอเสพสุขให้หนำใจเลยละกัน
ขอโทษทีที่พระเอกน่ะโง่โง่
ก็จริงอยู่นะครับที่ส่วนหัวถูกกระทบกระเทือนอย่างแรงแต่ก็ไม่ถึงกับชีวิตหรอกครับคาดว่าตามปกติแล้วคงจะมันฝึกฝนไปอย่างดีล่ะครับงั้นถ้ามีอะไรก็เรียกได้นะครับ
มาเรีย ฉันคิดว่าจะให้ผู้ชายคนนั้น Hayate น่ะรับหน้าที่ต่อจากฮิเมงามิล่ะ
เอ๊ะ เออเออทำไมกระแสของเรื่องถึง
ก็นะ ส่วนหนึ่งเพราะเป็นคำของผู้มีพระคุณ แต่จะว่ายังไงดีล่ะ แบบว่าถูกสารภาพรักที่สวนสาธารณะล่ะ อย่างร้อนแรงเลยด้วยนะ ประมาณว่าอยากจะเอาตัวเธอไปเนี่ย
เออเออ
แต่แต่ถึงยังไง ถ้า Hayate ตื่นแล้วแล้วก็ช่วยเรียกด้วยนะ ฝากด้วยล่ะ
เรื่องเป็นยังไงกันแน่นะ ต้องลองพิสูจน์หลายๆเรื่องซะแล้วสิ เฮ้ย แต่ว่าก่อนอื่นก็ต้อง
โอ้ยอดเลยยอดเลยสมเป็นความฝันของเราตอนก่อนตายไม่เคยเห็นที่ไหนหรูเท่านี้เลยอ่ะ อ๋อ อ๋อแต่ถ้าเนี่ยเป็นสวรรค์จริงๆแล้วก็ตายซะได้ก็ไม่เลวเลยแฮะ แหมถึงจะรู้สึกเหงาๆเพราะตัวคนเดียวก็เถอะเงอะ
เออ
เ
เออ น้ำอุ่นดีนะคะ
รู้สึกผ่อนคลายมากเลยครับ
ผ่อนคลายลงเหรอนั่นน่ะ
นี่เป็นความฝันจริงเหรอเนี่ยทททำไมคุณผ้าพันคอถึงอยู่ที่เนี่ย
เออ
ครับ
แต่แข็งแรงจังเลยนะคะ ร่างกายเนี่ย
เฮ้
เพราะว่าถึงจะบอกว่าไม่ถึงแก่ชีวิต แต่มาแช่น้ำร้อนเนี่ย ตามปกติปากแผลคงเปิดไปแล้วล่ะค่ะ
อ๋อ
แล้วบ่อน้ำร้อนก็ถูกย้อม ย้อมด้วยโลหิตสีแดงสดที่ทะลักออกมาจากสังขารของ Hayate นั่นเอง
ทำใจดีๆเอาไว้นะคะ เป็นอะไรหรือเปล่าคะ อืม อ๋อฮะดาวตกนี่
เย้เดี๋ยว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 ยังไม่ถึงครึ่งตอนเลยนะ ต้องชดใช้ด้วย service cut ไถ่โทษ
รู้สึกตัวแล้วเหรอคะอายาสกิ Hayate คุง
อ๋อ เมื่อกี้นี้คุณอยู่ในห้อง
อ๋อเปล่าค่ะตั้งแต่มาที่คฤหาสน์คุณก็หลับตลอดเลยอะเป็นอะไรไหมคะ
นี่ผมหลับตลอดเลยเหรอครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะหลับตลอดเลยล่ะค่ะ
งั้นเหรอ งั้นเมื่อกี้ก็เป็นความฝันจริงๆสินะ อ๋อแต่ว่าทำไมรู้ชื่อผมตั้งแต่เมื่อกี้ล่ะครับ แล้วอีกอย่างนี่มันที่ไหนนะครับ
คือว่าเอ่อ ที่นี่ก็คือคฤหาสน์ซันเซนอิงของคุณหนูนากิที่คุณช่วยเธอเอาไว้ยังไงล่ะคะ
ที่ผมช่วยเธอเอาไว้เหรอ เด็กคนนั้นเหรอ
แล้วฉันก็คือผู้ดูแลส่วนตัวของเธอฉันชื่อมาเรียค่ะ <laughs> ก็รู้สึกผิดเหมือนกันนะคะแต่ฉันดูเอกสารฉบับนี้แล้วล่ะค่ะ
เย้ย
ดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่สาหัสสากรรจ์เลยนะคะ
ไม่ไม่ไม่หรอกครับมันไม่สาหัสขนาดนั้นนะ
ว่าแต่ว่ามีเรื่องที่ฉันสงสัยอยู่นะคะเออเกี่ยวกับเรื่องของคุณหนูตอนที่อยู่ที่สวนสาธารณะ
ความแตกแล้วเหรอ
เหมือนคุณพูดว่าจะเอาตัวไปอะไรประมาณนี้นะคะ
เฮ้ยเออแบบว่าก็ขอโทษครับผมจะไม่คิดเรื่องลักพาตัวอีกแล้ว
เออ เอ๊ะ
เหรอ
แบบนี้นี่เองอ่ะพอเข้าใจเรื่องโดยรวมของ Hayate คุงแล้วล่ะค่ะ
คือว่าเรื่องคราวนี้จะให้ผมชดใช้ยังไงดีล่ะครับ
โอ้ยตายจริงคือว่ามันก็ต้องมีบ้างล่ะค่ะที่คนเราเนี่ยจำเป็นต้องโกหกเนี่ย
เออ
อือ
โอ้อะไรน่ะฟื้นแล้วเหรอเนี่ย เป็นไงสภาพร่างกายน่ะ
ก็ก็ก็ไม่เป็นไรแล้วอุตส่าห์ช่วยดูแลอย่างดีขอบคุณมากนะ แต่ขอโทษนะที่ขออะไรแบบไม่คิดที่สวนสาธารณะนั่นน่ะ
เพราะความละโมบที่อยากได้ค่าไถ่หนึ่งร้อยห้าสิบหกล้านแปดแสนสี่พันเยนไง
โอ้ไม่หรอกถึงจะตกใจ แต่ก็ไม่ได้รังเกียจสักหน่อยนะ
เพราะตั้งแต่เกิดมาเพิ่งจะโดนสารภาพรักกับเขาไงถึงจะเข้าใจผิดก็เหอะ
แต่ว่าเราสองคนก็ยังไม่รู้เรื่องของกันและกันสักเท่าไหร่เลย จะให้ปุบปับแบบนั้นก็คงไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกนะ
เหรอ
เอ้ยฉันฉันคิดไว้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วล่ะ นายน่ะกำลังหางานพร้อมที่พักอยู่ใช่ไหมล่ะ
เอ๊ะ
ถ้าอย่างนั้นนะ มาเป็นพ่อบ้านของฉันที่นี่เอาไหมล่ะ
ไง
พ่อบ้านเหรอ
ค่ะเออคือว่าคุณหนูคะจะยื่นข้อเสนอแบบนั้นเนี่ยฟังเขาก่อนดีกว่ามั้งคะ
แต่คนที่จะทำงานต่อจากฮิเมงมิก็จำเป็นนะ แล้วอีกอย่างแถม Hayate ก็อึดยังกับอะไรดีอะขนาดโดนรถชนตูมเมื่อเริ่มแบบเนี้ยก็ยังแข็งแรงดีอยู่นี่นานะ
ยกโทษให้เราเรื่องลักพาตัวแถมให้งานกับที่พักอีก ทำไม ถึงเป็นหนูน้อยที่อ่อนโยนแบบเนี้ย คุณซานต้าขอบคุณนะครับนี่คือของขวัญชิ้นแรกที่คุณมอบให้ผมใช่ไหมครับเนี่ย
เปล่าไม่ใช่แบบนั้นสักหน่อย
แต่แต่ว่า Hayate คุงรู้หรือเปล่าว่างานพ่อบ้านน่ะ
ตกลงครับ
เอ๊ะ
เชื่อใจผมเถอะครับคุณหนูไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอายาสกิ
เออเออ
Hayate คนเนี้ยจะขอปกป้องคุณหนูด้วยชีวิตเลยล่ะครับ
เออเออ แต่แต่บ้า อย่าพูดเรื่องน่าอายต่อหน้ามาเรียแบบนี้สิ
จะจะทำยังไงกับคุณแสนซื่อพวกนี้ดีนะ
ยี่สิบห้าธันวาคม ว่าไงนะพ่อบ้านคนใหม่อย่างนั้นเนี่ยเหรอ ในฐานะหัวหน้าพ่อบ้านแล้วก็อยากได้คนมาทำงานต่อจากฮิเมงามิอยู่หรอกนะ และหนุ่มน้อยที่ชื่อว่าอายาสกิ Hayate นั่นน่ะเป็นผู้ชายยังไง
เอ๊ะนั่นสินะคะไล่ตามรถที่ตะบึงด้วยความเร็ว ยี่สิบ กิโลทันด้วยจักรยาน
หืม
แถมโดนชนสั้นลอยอย่างกับขยะแต่ก็ยังไม่เป็นอะไรเลยนะคะแข็งแรงจริงๆเลย
มาเรียเอ้ยนั่นมันกันบ้านใครนะความทนทานนี่ระดับหุ่นยักษ์เลยนะ
ไม่หรอกค่ะคุณคลาสอย่างน้อยเขาก็เป็นมนุษย์นะคะแล้วดัมก็ไม่ใช่หุ่นยักษ์ด้วยนะคะ
เฮ้ยงั้นเหรอดำไม่ใช่หุ่นยักษ์หรอกเหรอเนี่ยเพื่อปรับตัวเข้ากับคุณหนูกระผมต้องศึกษาอนิเมะทั้งวันทั้งคืนเชียวนะ <laughs> อ่อนหัดลักมักพลาดพลั้ง
ก็ดูเหมือนจะเข้าใจอะไรดีนี่คะแล้วเรื่อง Hayate คุงล่ะคะ
แต่ถึงยังไงเราไม่รับคนพรรค์นั้นเป็นพ่อบ้านของที่นี่หรอกให้เขากลับไปซะเถอะ
แต่ว่าเดี๋ยวสิคะ
งั้นก็ฝากด้วยนะ
เออเอ้ย
ว้าว
ขนาดเป็นยังไงบ้างคะ
ครับพอดีเลยล่ะครับ
งั้นก็ดีแล้วล่ะค่ะค่อยคุ้มกับที่นั่งแก้เมื่อคืนหน่อยอะ
เอ๊ะคุณมาเรียแก้ไซส์เหรอครับ
<laughs> ถ้างั้นไปทำงานกันดีกว่านะคะ
ฮะครับ เออจะว่าไปงานที่ว่าเนี่ยมีอะไรบ้างเหรอครับ
อืมนั่นสินะคะตอนนี้ใกล้จะสิ้นปีแล้วก็เริ่มจากทำความสะอาดกันละค่ะ ถึงคุณคลาสจะบอกให้ไล่กลับไปก็เถอะแต่อยากจะแอบร้องไห้เหมือนกันนะคะเนี่ย
ทำความสะอาดเหรอถ้างั้นเราคงทำได้ละมั้งถ้าโดนไล่ออกที่เนี่ยไม่มีทางใช้หนี้หนึ่งร้อยห้าสิบหกล้านแปดแสนสี่พันเยนได้แถมไม่มีที่พักให้ด้วยใช่จากวันนี้และตอนเนี้ยชีวิตใหม่ของเราเริ่มต้นขึ้นแล้ว
อืมในฐานะพ่อบ้านแห่งตระกูลซันเซนอิงไงล่ะ
อย่าขโมยซีนชาวบ้านเขาจะได้ไหมเนี่ยพักโฆษณานะครับ
สุขิ
คิไร
ใช่จากวันนี้และตอนเนี้ยชีวิตใหม่ของเราเริ่มต้นขึ้นแล้วในฐานะพ่อบ้านแห่งตระกูลซันเซนอิง คราวเนี้ยไม่มีใครขโมยซีนแล้ว
อ๋อนากิอรุณสวัสดิ์ค่ะ
ฮะ
โอ้ทั้งสองคนอรุณสวัสดิ์
ดูนี่สิครับคุณหนู ชุดนี้นะคุณมาเรียอุตส่าห์แก้ให้เลยนะครับ
อื งั้นก็ตั้งใจทำงานด้วยล่ะ
ทททำไมรู้สึกว่าอยู่ๆก็ถูกทำเย็นชาใส่แล้วครับเนี่ย
งั้นเหรอคะแต่ฉันรู้สึกเหมือนกับร้อนเกินไปด้วยซ้ำนะคะ
เอ๊ะก็ไม่ว่าจะยังไงผมจะทวงความเชื่อใจของคุณหนูคืนมาด้วยการทำงานเองครับ
เอ๊ะเอ๊ะคือว่า ตั้งใจซะขนาดนั้นแล้วมาบอกให้ไล่กลับไปแบบนี้จะคลายความเข้าใจผิดกับนากิได้ยังไงกันล่ะเนี่ย
เฮ้ย ทำท่าแบบเมื่อกี้ไม่ดีเลยแฮะ แบบนั้นมาดูใจแคบเกินไปหน่อยนี่นา อย่างน้อยถ้าฉันเย็บปักถักร้อยได้แบบมาเรียบ้างละก็นะ เป็นไงบ้าง Hayate
ยอดมากเลยล่ะครับคุณหนู
Hayate
คุณหนูครับ
เฮ้
คุณหนูคุณหนูคะ
ย
คุณหนูคะ
ฮะฮะ เฮ้ยมาเรีย Hayate ล่ะ
กำลังช่วยทำความสะอาดอยู่นะคะ ดูเหมือนจะตั้งใจทำเต็มที่เลยนะคะ
อืม งั้นเหรอ
เหมือนจะพยายามเต็มที่เพื่อที่จะให้คุณหนูเชื่อใจนะคะถ้ามีอะไรอยากจะบอกก็ไปพูดกับเจ้าตัวตรงๆเลยจะดีกว่านะคะ
นั่นสินะก่อนอื่นก็ต้องมานั่งคุยกันดีๆก่อนสินะ
ค่ะ
เดี๋ยวฉันไปหา Hayate แป๊บนึงนะ
ไปแก้ความเข้าใจผิดกันให้เรียบร้อยนะคะ เอ่อ
คุณมาเรีย
อ๋อ
อยากจะให้มาตรวจสอบความสะอาดหน่อยนะครับ อ้าวเอ๊ะเป็นอะไรไปเหรอครับ
เปล่าค่ะแค่คิดว่าเป็นคนที่คลาดกันตลอดเลยนะนะคะ รู้สึกว่า จะสะอาดมากเลยนะคะ
งั้นเหรอครับขอบคุณมากครับ
ขนาดจุดยิบย่อยยังเก็บซะละเอียดเลยแล้วนี่
อ๋อพอลูกบิดตรงนั้นทำมาจากเงินผมก็เลยทำความสะอาดด้วย silver duster
อ๋อ
ส่วนรูปปั้นทองแดงเนี่ยหลังจากขัดด้วยแปรงทองเหลืองแล้วก็ทำความสะอาดด้วยน้ำยาที่ไม่แรงเกินไปก็จะเช็ดให้แห้งแล้วก็ลงแว็กซ์ครับ พรมคีริมเนี่ยเป็นขนสัตว์ผมก็เลยใช้น้ำเย็นกับยาสระผมแทนน้ำร้อนนะครับ เออแล้วนี่ผมพลาดตรงไหนหรือเปล่าครับ
ไม่หรอกค่ะฉันแค่กำลังตกใจอยู่เนี่ยแต่นี่เนี่ยประทับใจมากเลยล่ะค่ะ
แหมก็โกงอายุทำงานทำความสะอาดตั้งแต่แปดขวบหาค่าเหล้าให้พ่อแม่นี่ครับ เรื่องทำความสะอาดเนี่ยของถนัดเลยล่ะครับ
เออ <laughs> ขอโทษนะคะคุณคราวส์ แต่ไม่มีเหตุผลให้ไล่ Hayate คุงออกเลยและในอีกแง่หนึ่งแววตาในการดูคนของนากิถ้าจะเป็นของจริงด้วยค่ะ
แต่ว่ากว้างจริงๆเลยนะคฤหาสน์เนี่ยจะมีห้องให้ทำความสะอาดอีกกี่ห้องนะ อ๋อ ห้องเรียนเหรอ ว้าวบรรยากาศเหมือนมีคนใช้บ่อยเลยแฮะ โอ้ ฮะ อะไรล่ะเนี่ยสมุดโน้ตการบ้านของคุณหนูมั้ง เฮ้อ นี่มัน ไดอารี่ภาพเหรอ
การ์ตูนเด้อ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้มาดูของส่วนตัวแบบนี้ไม่ดีเลย
นี่
เออ
เข้ามาดูอะไรในห้องคนอื่นตามใจได้ยังไง
คุณหนูเปล่าครับคือว่านี่นะ
ฮะ เล่มนั้น
ไม่ต้องห่วงครับผมยังไม่อ่านไปเยอะหรอกครับไดอารี่ภาพของคุณหนูนะ
เอ๊ะ ไดอารี่ภาพอย่างนั้นเหรออีตาบ้านี่
แย่คุณหนู
หนวกหูน่ะฉันไม่สนใจนายแล้วไม่เข้าใจความรู้สึกของคนอื่นเลย Hayate บ้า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 
หนู
ออกไปออกไปเดี๋ยวนี้เลย
ลาก่อนนะความสงบสุขของฉันถึงจะไม่นานนักแต่ก็ขอบคุณ ฮะ
หาตัวเจอจนได้นะ <laughs> ไอ้หนู
ฮะ สวัสดีครับ
เอออย่า เอ๊ะ
นี่นะนี่นะ นี่นะ
ดีแล้วเหรอคะ
อะไรเล่า
Hayate คุงไปจริงๆแล้วนะคะ แถมยังมีรถฟักทองสีดำมารับด้วย
ฮะ
อืม
ฮะ ว่าไงนะ เดี๋ยวเหอะยังไม่จบครึ่งหลังเลยนะ
ถูกต้องนะครับ
เป็นแบบนี้น่ะดีแล้วเหรอคะ
ฉันแค่บอกให้ออกไปนอกห้องเองนะไม่นึกว่าจะออกไปจากคฤหาสน์เลยนี่
เพราะไม่ยอมบอกใจความสำคัญของเรื่องที่จะพูดจนเป็นนิสัยไงคะเรื่องเลยกลายเป็นแบบนี้ช่วยมีได้นะคะ เราลืมเรื่องของ Hayate คุงไปแบบนี้เลยละกัน
เอ๊ะ
ถ้าคุณหนูหมดธุระกับเขาแล้วก็ไม่มีเหตุผลที่จะรั้งเขาเอาไว้จริงไหมคะ
คือคือว่าเรื่องนั้นมัน
ถ้าเกลียด Hayate คุงแล้วล่ะก็ปล่อยไปแบบนี้คงจะดีกว่านะคะ
เปล่านะบอกแล้วไงว่าไม่ได้เกลียดอะ
ไม่เกลียดเลยคะ
เพราะ เพราะถึงยังไง Hayate ก็เป็นผู้มีพระคุณแต่ทอดทิ้งผู้มีพระคุณแบบนั้นในฐานะของคนตระกูลซันเซนอินก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่พึงกระทำอะ
อ๋อคือว่าพวกคุณคนแสนดีครับ ที่เนี่ยมันที่ไหนกันน่ะ
งานทะเบียนย้ายถิ่นฐานไง
เอ๊ะ
โอ้ยดีใจจังเลยจากนี้จะได้ทำงานฟรีชั่วชีวิต
ฉันจะไม่กลับมาแล้วญี่ปุ่นเนี่ยไม่อะไม่ได้กลับตาหาก
แต่ทำไงดีอะถ้าขืนเป็นแบบนี้ชีวิตเราคง อาจจะได้เริ่มต้นที่เรือครูเซอร์สุดหรูพร้อมกับแขกร่วมทริปคนอื่น แต่ว่าเจอโจรสลัดจู่โจมกลางทางโดนลากไปเป็นพวกด้วยเหตุผลสักอย่างกลายเป็นคนมีค่าหัวแถมโดนลิงทะเลไล่กวดความฝันที่จะเป็นราชาโจรสลัดก็สลายไปกลายเป็นสาหร่ายทะเลใต้กางเขนอันทรงเกียรติ เออเออผมมีธุระด่วนนะครับ เออเออ
ล็อกไว้
ปล่อยแซ่
ไม่ต้องห่วงหรอกนะ เราเตรียมเรือครูเซอร์สุดหรูไว้ให้แล้ว รู้ไหมเห็นไหม
ใครก็ได้ช่วยด้วย
ง่า
อ้าวอ้าวลูกพี่ทำไมยืนยิบแล้วหงายหลังปะท่อเฮ้ย
อ้าว ลูกพี่
ไม่ได้ยิ้มเจ็บตั้ง
ลูกพี่
ฮะ
หาก
ทำลงไปนะครับลูกพี่
ลูกพี่
ไม่งั้นอดแค่ภาพแหง
อย่าให้เลือดไหล
จะให้ฉันช่วยไหมล่ะ
เลย
สิ่งนั้นมันไม่จริงนะ
แปะแล้ว
ลูกพี่ โอ้ย ลูกพี่
อย่าเพิ่งเรียกมาก
คุณหนู
ไม่ใช่ ฉันน่ะชื่อว่านาอ๋ออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เอ๊ะหน้ากากแมสอ๋อใช่แมสเดอะมันนี่สาวน้อยชื่อนากิขอร้องให้ฉันมาไงล่ะ
ลูกพี่
เหรอเหรอครับ
แล้วเธอฝากฉันมาบอกนะเออคือว่า ขอโทษนะที่เมื่อกี้ตวาดใส่แล้วอีกอย่างก็ Hayate คุงฉันมีเรื่องอยากจะบอกเธอนะ
ฮะ
และแล้วก็ที่นายเห็นในสมุดโน้ตน่ะเป็นผลงานที่เธอภูมิใจเสนอตำนานแห่งศตวรรษ Magical Destroy ไงล่ะไม่ไม่ใช่ไดอารี่ภาพซะหน่อยอะ
ครับ เข้าใจแล้วครับเออ คุณแมสเดอะมันนี่
ดีถ้าเข้าใจแล้วล่ะก็กลับไปทำหน้าที่พ่อบ้านที่คฤหาสน์ซะ ถ้าเป็นแบบนั้นเธอก็จะดีใจกว่าคิดว่านะ
ครับ
จะปล่อยให้เป็นแบบนั้นได้ยังไงกันเล่า
ไอ้หมอนี่ยังมีหนี้อีกหนึ่งร้อยห้าสิบหกล้านแปดแสนสี่พันเยนที่พ่อแม่มันก่อเอาไว้อยู่ต้องเอาคืนให้ครบสิ
แกพูดถึงเจ้าหนี้อย่างนั้นเหรอเศษกระดาษแบบนี้เดี้ยนะฉันบอกให้หุบปากไปไม่ได้ยินเรื่องไงไอ้ป้องเหน่ง
บ้ายายเด็กนี่ว่าใครป้องเหน่งฮะ ต้องสั่งสอน
เฮ้ย
เหรอ
ยาย
อย่า อย่าอย่าคิดจะแตะคนคนนี้แม้แต่ปลายนิ้วเชียว
แน่ทำเป็นสุภาพบุรุษเฮ้อทำเป็นอวดเก่งถ้างั้นแกก็เอาเงินหนึ่งร้อยห้าสิบหกล้านแปดแสนสี่พันเยนคืนมาซะตรงนี้เลยสิ
ขอมาก็จัดให้
เนี่ยฮะ
พูดง่ายจัง
ล้างหนี้กันไปเลย
ไหนเฮ้ยโอ้โห
จริงเหรอ
เป็นฟอน โอ้ยไม่จริงมั้งนี่แบงค์จริงหมดเลยเหรอเนี่ย
ก็แง่ละสิเจ้าบ้า แค่นี้ก็จบเรื่องแล้วใช่ไหม
เอ้ย
นับก่อน
ลูกพี่ครับ
เออดีงั้นก็กลับกันได้แล้ว อืม คราวนี้ก็ถึงตาเธอทวงหนี้จากเจ้าหมอนั่นเองก็แล้วกันนะ
คุณแมสเดอะมันนี่ ถ้าเจอคุณหนูก็ฝากบอกด้วยนะครับ ว่าเงินก้อนนี้ผมจะทำงานชดใช้แน่นอน แล้วก็จากนี้ขอรบกวนเรื่องงานพ่อบ้านด้วยนะครับ
แต่ว่าเธอน่ะตั้งใจจะยกเงินก้อนนั้นให้เป็นของขวัญนะ
ไม่ไม่นะครับต้องทำงานชดใช้สิรู้สึกผิดจะตายไปอะกับคนที่อุตส่าห์สวมหน้ากากพิลึกมาช่วยแบบนี้นะ
สาวน้อยนั้นตั้งใจวางฟอร์มเต็มที่อันนี้ไม่บอกก็รู้
เพราะอย่างนั้นเงินก้อนนั้นๆเหรอ
ทำงานชดใช้ซะดี ถึงจะเพื่อความถูกต้องแต่การให้ยืมเงินแบบไม่แยกแยะไม่ใช่เรื่องดีแน่ เพราะฉะนั้นนายต้องทำงานยิ่งมาลากรถเพื่อคืนให้ซันซันอิงนากิผู้เป็นเจ้าของโดยไม่ขาดแม้แต่เยนเดียว
เหรอครับแน่นอนครับ
ฉันน่ะ จะไม่ยอมลดให้แม้แต่นิดเดียวเลยคอยดูงอนแล้ว
เหรอหน้ากากหล่นแล้วครับคุณแมสเดอร์มันนี่
ว่าไงนะ
ดูเหมือนจะเริ่มทะเลาะกันซะแล้วนั้นเนี่ย
อย่ามองนะ อย่ามองสิ
ครับเข้าใจแล้วครับ
ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่คะ
อย่ามองมานะ
ฉันว่าเหมือนพี่น้องกันดีออก
เฮ้ยเดี๋ยวสิเมื่อกี้น่ะนายไม่เห็นอะไรเลยเข้าใจนะ
ขอโทษครับ เออ
อ๋อ
เหรอ หิมะนี่ครับ
คริสต์มาสของทั้งสองจึงจบลงด้วยประการฉะนี้ แต่ทว่าใบไม้ผลิยังไม่มาเยือน จบเรื่องก็มีอีกเรื่อง ต่อหน้าจะต้องพาบูกับมาสคอตประจำเรื่อง รวมไปถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วยครับ
もし僕の夢が君の心傷つけてたら、その想いはいつか僕がもらうよ。大切なものに震えながら駆けずり回って背負う痛みに日々は無意味に過ぎた。追いかけたままで追い越され続け、途方に暮れる風、君のどこに触れたらいいかを探した。守りたいよ君だけは強く、欲望の輪が力遠ざかって、いつか全て手に入れる、それが君と僕の夫婦。涙も全部預けるよ。
จะให้เจ้าหนุ่มไร้ราศีแต่ไม่มีดูเรื่องเงินช่วยชีวิตแบบนี้เป็นพ่อบ้านอ่ะนะโอ้โหกระผมขอค้านหัวชนฝาครับ
ว่าไงนะ
ถ้าหากมีปัญหากับฝีมือและความแข็งแกร่งของ Hayate คุงแล้วก็ให้ลองทดสอบดูเป็นไงคะ
ทดสอบแล้วครับ ตอนหน้าพ่อบ้านประจันบานสัตว์ร้ายกับหุ่นยนต์และพ่อบ้านที่ประกาศรักบ้างไม่ประกาศรักบ้างจนก้องโลก
ไม่ต้องห่วงหรอกถ้าเป็น Hayate คงทำอะไรได้บ้างแหละ
ราชสีแดงจะคำรามแล้ว